จิตมนุษย์นี้ซุกซนยิ่งนัก มีพระบาลีว่า ทูรังคมังเอกจรังอัศรีรังกุหาสยัง จิตมนุษย์นี่ เที่ยวไปไกล เที่ยวไปได้แต่ผู้เดียวไม่ต้องมีเพื่อน ก็ไปได้ ไม่มีสรีระไม่มี ร่างกายไม่มีตัวตน แต่ว่าโดยปกติก็มีถ้ำเป็นที่อยู่ถ้ำคือหทัย มันเป็นศูนย์กลางที่เรียกว่ามโนเนี่ย หรือหทัยเนี่ย ปกติก็จะอยู่ตรงนี้ถ้าอยู่ในร่างกายเนี่ย พอเกิดสุขเกิดทุกข์ขึ้นที่อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งจิตก็จะวิ่งไปรับด้วยเปรียบทันทีเลย เจ็บปวดก็รีบไป สำรวจ สุขสบายสุขสำราญก็รีบไป รับเอาด้วยเหมือนกัน แต่จิตนี้ <coughs> ไปได้ไกล คิดจะไปกรุงเทพก็ไปแล้วคิดจะไปฮ่องกงก็ไปแล้วคิดจะไปญี่ปุ่นก็ไปแล้วพรวดพราดพรวดพราดไปเลย จะไปเวียงจันทน์ก็ไปได้ทันที แล้วก็กลับวูบมา เหมือนที่เขาอุปมาเหมือนบุมเมอแรงนะ ไปพรวดไปถึงเวียงจันทน์กลับแล้วไปถึงฮ่องกงพรวดก็มากลับแล้ว ไม่ต้องจองตั๋ว เพราะไอ้ความที่กระแสจิตมันวิ่งเร็วอย่างนี้ ต้องระมัดระวัง ต้องฝึกฝนจิตให้ดี ต้องสำรวมระมัดระวังจิต เยจิตตังสัญญเมสันติโมคันติมารบันธนา ใคร ผู้ใด สำรวมระวังจิตได้ ผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมาร ก็หมายความว่าถ้าไม่ระมัดระวังจิต ก็จะไปติดบ่วงมารติดแงกอยู่ไปไหนไม่รอดนะ มารคือกิเลสมาร มารคือ มัจจุมาร มารคือ อะไรต่อไม่อะไรมารเยอะแยะแต่กิเลสมันเยอะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่าให้กิเลสมันท่วมทับอย่าให้ครอบงำจิต แล้วเราจะพ่ายแพ้กัน ยาวไกลเลยนะ ชนะได้นะควบคุมจิตให้ดี